มาครับวันนี้เราอยู่กับ ฟรีไฟอีกแล้วครับ แล้วใครมาปล่อยกันดิโอ้ยของหมด โอ้ย ทางว่าแท้ ไป ต่อเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
แล้วเราจะลงตรงไหนดี อย่าพาลงตรงผิดนะ ถ้าลงตรงผิด ใช้เหรียญ เอฟ เอฟ ตู้กดอัตโนมัติหนึ่งหมื่นเหรียญ โอ้โหไปแค่สองพันเหรียญผมยังไม่รอดเลย ตรงนี้คนน้อยนะ เน่นไงคนเออเออเจอคนวันหนึ่งคน ไปเจอศัตรู เพื่อนปืนห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ ห้องนี้ไม่มีอะไรใช้ประโยชน์เลย โอเค แล้วก็ กระโดดลงออกจากด้าน นอกโอ้โห มันไปไหน ขอบัตรวะ เฮ้ยเหรียญ หืมโชคดีเลย เจอคนอยู่อ่ะ ไปเจอคนอยู่ ชิป ชิปบ้า บ้าและ เฮ้ย บ้าและ ขี้เกียจ เลือดเราเหลือน้อยต้องหนีก่อน โอ้โห ยังไม่ได้ยิงสักคนเลยได้เลงอย่างเดียว หืม แล้วเราไม่มีนั่นด้วย แต่ต้องหารถด่วนเลย อย่าแจ้งเตือนได้ไหมกำลังทำคลิปอยู่ดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันตรายอันตราย อันตรายต้องพีดอ่ะ เจอโดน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  โดนว่ะ ยิงไปไม่เห็นเป็นไรเลย แล้วมีไปเพื่อ
Capturing the defense airdrop.
เราปฐมพยาบาลก่อน เคเลือดเต็ม ลุยกันเถอะ แต่เราต้องรีบ ไป ตรงไหนตรงนั้นก่อนนะ ถ้าเราไม่ไปดีวงมันจะบีบตายได้นะวงตรงนั้นน่ะ จำได้ว่าตรงนี้มันอันตรายนะ ดูแล้วน่ะ ว่าแล้วตรงนี้ของเยอะ อันตราย ต้องมีรถสักคันก่อนขับรถ แล้วก็ขับไปเลยหนี
Help me!
โยเองก็ตาย ตายโหงไป เองก็เป็นวิญญาณสลับผี ตอนนี้มีเงินแค่สองร้อยเองแต่ต้องหาของที่ตู้กดก่อน เฮ้ยมาทันเลย ว่าแล้วไงมันมีคนอยู่ รักษาพยาบาลในรถเลย